มาพบกับคอยอีกแล้วทางซ่องวีวีพากินรอเทียเดอร์มันเน่คอยจะพามากินมันเน่คอยสีพามารีวิวเครื่องอัดเพลงเนาะสุดใหม่บีเอ็มเป็นร้อยโอเคไปติดตามโซนน้ำกันเลย l ลส s go โอเคนี่ก็คืออุปกรณ์เนาะ อุปรกรณ์ต่อของมันเนาะเริ่มจากใครที่เริ่มจากรีวิวซาวการ์ดตัวนี้เนาะซาวการ์ดตัวนี้มีชื่อว่าซาวการ์ด V15 Pro ใส่สำรัใไซสำรับบันทึกเสียงต่อไปคือนี่เนาะ POWER p ร n t o m ใัมไสำรับเลียงไมม่ BM800 ตัวนี้ ถ้าบ,บาเสียบเนี่ยมันบาดังเลยต้องเสียบอยู่ตลอดนะล้วกาหูฟังหูฟังนี่มีดีโดนแล้วล้วการแน,นวอัดนะแนวปิดแนวปิดของมไม่นะแต่ใครเอาออกเอาใส่ก็ได้ษพายใส่ก็ได้ประมาณนี้โอเคมาเรียนหูวิธีการต่อกันเลยสกา 25, ัด V15 ิบห้าตัวนี้มันชิดต่อไดสารระบบเดอ้อ ระบบที่หนึ่งต่อเข้าคอมพิวเตอร์และกับโทรศัพท์ส่สำหรับอัดเพลงคอบอร์เพลงนาะระบบที่สองต่อไมคได้สองตัวตอนนี้เคยต่อตอนนี้เคยต่อบีเอ็มแปดร้อยอะแลกวก็แล้วก็ของ บีเอ็ตัอเกาเนี่เนาะเ่คคอยช้มาดนแล้วต่อได้ไปสองเครื่องพร้อมกันเลยระบบที่สามต่อเพื่อไลฟ์สดบันทึกเสียงเอาเพลงจกากไขนอกเข้ามาตอนนี้ต่อที่สามระบบตอนนี้เคยต่อสองระบบอยู่ต่อสระบบเอาไว้ไลฟ์สดเนาะ ระบบที่หนึ่งนี่หูฟังกับไมค์บีเอ็มแปดร้อยตัวนั้นกบระบบที่สองตัวกลางน่ะตัวนี้เนาะที่บอกตัวนี้นี่สองหูนี่เจสส์กับคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือไปสำหรับบันทึกระบบที่สามคองไมค์บีเอ็มเจ็ดร้อยตัวตัวนี้เนาะกับหูฟังมอนตอร์เตอร์ตัวน้อยตัวตัวมันแถมมาให้ตัว นวิธีใส่งานเนาะไปไปนี้คอยซิเมียซิมารีวิวเสียงต่อกันเลยรีวิวเสียงเอฟเฟกต์ในกล่องโซกาดมีสิบห้าโปรตวนี้เนาะโอเคไปฟังเสียงกันเลยโอเคเนาะอันนี้คอยประน,นได้เปิดเครื่องเด้อมามาเปิดเครื่องกันเลย อย่าเปิดเครื่องสวิต์การวีสิ้มหายได้เลยโอเคหลังจากเปิดเครื่องแล้วอย่ามีอุปข่าเพราะว่าเขาเป็นเนสเซียเป็นทอมหนะโอเคอย่ค่อยขออนุญาตไปเสียกไปได้โอเคหลังจากเสียบไฟเนาะมันก็นเปิดเ,เครื่องแล้วจะประมาณนี้โอเค ไปทดสอบเลยว่าทดลองฟังเสียงแต่ละไม่กันเลยโอเคทุกคนเนาะอันนี้เสียงจากไมเบมแปดรอเดอร์อัดต่อจากมือเช้าเลยเนาะมือเช้าเสียงเดียเข้าโอเคลองอฟังเอฟเฟกต์เดลอเด้อเสียงแจ้งดี ใส่สำลับไลสดอัดเพลงคัฟเวอร์ได้เลยเนาะโอเคนี่ประมาณนี้เสียงปิดปิดปิดอันรีเบิร์ดลงหลังจากปิดรีเบิร์ดลงแล้วเสียงมันจะแห้งๆแบบนี้เด้อนี่เสียงจะประมาณนี้โอเคปัดเอารีเบิร์ดขึ้นเอาไปเอาไปใส่สำรับห้องเพลงเลยปะ อัดเพลงคุกเบอร์เนาะือาสบายฮิทให้ตัวเองก็ได้โอเคตอนนี้เอาเสียงเบสลงไปเป็นแนนไปนีประมาณนี้โลโล,โลโมาได้เยอะเอฟเฟกต์มาจากรากาตีสิบหาปรสมาชุกจกไดนเลอระ ada No, no ni ke siapa ketik? Ya. Tidak.